ครับผมสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นๆครับผม ครับผม มาเบิ้งเบ็ดเพียกน้ำกันครับ เป็น ครับเมื่อเช้าผมได้มาเสียบเหยื่อไว้เสียบยามเว้นเพราะว่าปลาโดมันสิกินยามเว้น ห้ามขึ้นขึ้นลงลงครับ โอ้โอ้ตาย ตายเนี่ยตาย ผมได้ใส่ไว้สี่เพียก เพียกกับสี่หลัง สี่ห้ายี่สิบยี่สิบหลังปลาดุกยี่สิบตัว ยี่สิบตัวปลาดุกก็ประมาณสามโล โลละห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทลงทุนไป ผู้ใดมีเหยื่อดีก็บอกเลยเลยครับเด้อคอมเมนต์มาบอกนะครับเหยื่อดี ครับเหลือปลาดุก มี เอฟ ซี บอกว่าอยากกินปลาเหยื่อคนว่าโอ้ตาย ปลาเหยื่อมันบ่แซ่บดอกมันคาวครับ โอ้ครับนี่ครับพี่น้อง ถือแล้ว ครับผม นี่บนใหญ่ครับผมประมาณ สองสองสองโลกว่าแหละ สองโลถึงสามโลอ่ะนี่ ครับ ถึงแล้วหนึ่งครับจมมิดเลยครับ เสียบเสียบเบ็ดสองดวงครับ นี่ครับ เห็นว่าจมมิดเลยครับดวงที่สองเลยจมค่าย บ่มีค่าย จมมิดผุนฮอดกระเพาะ ครับผม ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ให้เบิ่ง ครับ ตัวนี้คงใช้สิปลดใบดอกนี่ เอาเสือกกลับบ้านเลยตัวนี้ ครับผม นี่แหละครับสวัสดีครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้น้ำด้วยครับเด้อครับผม